แอนบอยเปิดบ้านสุดหรู มูลค่ากว่า สามสิบ ล้าน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์ มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศอากาศร้อนสุดๆในภาคอีสาน ตามพยากรณ์อากาศบอกว่าอุณหภูมิสิร้อนไปถึง สี่สิบสี่ องศา พี่น้องก็รักษาสุขภาพกัน สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี ของหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยได้ปล่อยคลิป ถึงการตัดสินใจซื้อบ้านหรูในจังหวัดขอนแก่น
เป็นบ้านหลังใหญ่สุดอลังการ
โครงการเจติยาเฟสสอง มูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท
โดยเจ้าของโครงการได้ออกมาโพสต์เมื่อหนึ่งมื้อที่ผ่านมา
บอกว่ากรี๊ดหลังใหญ่สุดโครงการเจติยาเฟสสองรอเจ้าของอยู่นี่เอง คุณบอยศิริชัย คุณแอนอรดี หูว่างานยุ่งมาก มาชมโครงการครั้งแรกแล้ววางเงินจองเลย เป็นกันเองน่ารักมากๆ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเจติยานะคะ หลังจากไปตรวจสอบบ้านหลังใหญ่มูลค่ากว่า สามสิบ ล้าน เป็นบ้านของโครงการเจติยาสองในเมืองขอนแก่น เนื้อที่ สองร้อยเจ็ดคูณสามร้อยห้าสิบสาม ตารางวา พื้นที่รวม ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร เป็นบ้านสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำ และจอดรถได้สี่คัน สระว่ายน้ำในโตบ้าน ถ้าคิดภาพบ่ออก ก็ใหญ่กว่าสนามฟุตบอล นิดนึงอ่ะล่ะพี่น้อง จากข้อสงสัยเป็นหยังคือต้องซื้อบ้านในโตเมืองขอนแก่น ทั้งที่ทั้งที่บ้านหลังแรกที่ซื้อซื้อกับแอนอรดีในโตเมืองจังหวัดขอนแก่นก็มีแล้ว เป็นหยังคือต้องซื้อบ้านหลังที่สอง มูลค่าก็บ่ได้น้อยๆ สามสิบ ล้านบาท ถ้าคนทำงานกินเงินเดือนคือเฮาพี่น้อง ก็บ่มีโอกาสได้ซื้อบ้านแบบนี้ หรือคนชั้นกลางคนธรรมดา
บ่มีโอกาสได้บ้านแบบนี้
ต้องเป็นคหบดีหรือเศรษฐี
มีเงินเหลือกินเหลือใช้ระดับร้อยล้านขึ้นจึงสามารถซื้อบ้านแบบนี้ได้
การตัดสินใจซื้อบ้านของแอนบอย เพราะว่าครอบครัวของบอยศิริชัยแอนอรดีเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้น แรกๆก็มีแค่สองชีวิตแอนบอย แต่ตอนนี้มีน้องเพชรน้องพลอย ที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ รวมถึงแม่แตนแม่แตนที่มาเลี้ยงดูน้องเพชรพลอย และในเมืองขอนแก่นเป็นศูนย์กลาง หรือเป็นนครหลวงของภาคอีสาน นครหลวงของหมอลำ มีสนามบิน การเดินทางก็ง่าย ก็ขอแสดงความยินดีกับแอนบอย กับบ้านหลังใหญ่ เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันอย่างอบอุ่น ภายมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ